สาม นักวอลเลย์บอลต่างชาติตัวตึงที่ FIVB จับตาในศึกเนชั่นลีก VNL สองพันยี่สิบสาม ปีนี้เป็นอะไรที่พิเศษมากๆกับแข่งขันวอลเลย์บอลชั่นลีก VNL สองพันยี่สิบสาม แต่ละทีมเน้นกับการแข่งขันในรายการนี้มาก ซึ่งในปีนี้เราจะได้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงในรายการนี้เป็นอย่างมาก เพราะชัยชนะในแต่ละแมตช์มันสำคัญต่ออันดับคะแนน World Ranking หรือคะแนนอันดับโลกมาก เพราะอย่างที่ทุกคนทราบว่าในการแข่งขันคัดโอลิมปิกในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้คะแนน World Ranking สำคัญต่อทีมชาติที่ไม่ผ่านการคัดเลือกในรอบแรกเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นแต่ละชาติที่เข้าร่วมการแข่งขันมีการเปลี่ยนแปลงทีมเป็นอย่างมากนักวอลเลย์บอลที่อำลาทีมชาติไปแล้วก็หวนคืนสู่เวทีอีกครั้งอย่างเช่นสามนักวอลเลย์บอลหญิงที่ตอนนี้กำลังถูกทาง FIVB จับตามองก็ล้วนแต่เป็นนักวอลเลย์บอลที่อำลาทีมชาติไปแล้วไปดูกันว่ามีใครบ้าง หนึ่ง เปาลาอิโกนูนักวอลเลย์บอลทีมชาติอิตาลี นักวอลเลย์บอลผีสีจากอิตาลีวัย ยี่สิบสี่ ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ เซนติเมตร ปีนี้มีชื่อติดทีมเล่นในศึกเนชั่นลีกอีกครั้งทั้งนี้ก็ต้องรอดูว่าจะได้ลงในสนามแรกหรือเปล่า ประวัติที่เคยสร้างเอาไว้ในรายการนี้เมื่อปีที่แล้วพาทีมบ้านเกิดประเทศอิตาลีคว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จต่อด้วยกับการได้รับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำรายการและได้รางวัลตัวตบตรงข้ามหัวเสายอดเยี่ยมอีกหนึ่งรางวัลผลงานในนามสโมสรพาทีมอีกอโนวาร่าประสบการณ์ความสำเร็จมาอย่างมากมายจุดเด่นคือการตีบอลแรงหนักก็หน่วงใครจำกันได้ลูกตบของเธอเคยทำให้น้องบุ๋มบิ๋มชัชชุออนและสุภัตราไพโรจน์หายหลังมาแล้วตีหนักสมกับฉายาพระกาฬทีมชาติอิตาลีและอีกจุดเด่นก็คือการบล็อกบอลสร้างสถิติในรายการนี้เอาไว้ด้วยกันค่ะ ลิ้นกระโดดบล็อกถึง สามจุดสี่สี่ เมตรไม่แปลกใจเลยว่าทำไม FIVB ถึงจับตามองเธอ สอง ไทซ่าเมเนเซสนักวอลเลย์บอลทีมชาติบราซิล เชื่อว่าคนนี้แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยของเราหลายคนที่เป็นแฟนคลับเธอปีในหวนคืนสนามรับใช้ชาติอีกครั้งพร้อมที่จะเป็นผู้นำทีมชาติบราซิลลงทำการแข่งขัน VNL สองพันยี่สิบสาม สำหรับคนนี้บอกเลยว่าตัวทีเด็ดของทีมชาติบราซิลในปีนี้มิดเดิลบล็อกที่โด่งดังมากด้วยกับบุคลิกที่โหดอยู่แล้วเมื่อมาเล่นในให้กับทีมชาติบราซิลอีกบอกเลยว่ากลายเป็นที่มหาโหดไปเลยสำหรับปีนี้อายุของเธอก็เข้าเลขสามใกล้จะเข้าเลขสี่แล้วปัจจุบันอายุ สามสิบห้า ปีจุดเด่นของเธอก็คือการขึ้นบล็อกด้วยกับส่วนสูงที่มีถึง หนึ่งจุดเก้าหก เซนติเมตร โอ้โหเกือบสองเมตรเลยทำให้เธอค่อนข้างจะไม่ค่อยมีปัญหาในการขึ้นบล็อกเท่าไหร่ ส่วนบอลเร็วก็ไม่ต้องพูดถึงครับเข้ามือทุกลูกก็ต้องรอลุ้นการกลับมาในวัย สามสิบห้า ปีของเธอจะช่วยทีมชาติบราซิลได้มากน้อยแค่ไหน สาม จอร์แดนลาสันนักวอลเลย์บอลทีมชาติสหรัฐอเมริกา โอ้โหเห็นไหมครับปีนี้รายการแข่งขันวอลเลย์บอล VNL สองพันยี่สิบสาม ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างมากโดยเฉพาะเรื่องของนักกีฬาที่เคยอำลาทีมชาติกลับเข้ามาใหม่อีกครั้งเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากสำหรับทีมชาติสหรัฐอเมริกาในปีนี้ถือว่าสามารถสร้างความมั่นใจให้กับทีมได้เลยเพราะจะทำให้รุ่นน้องในทีมมีพลังมีแรงฮึดสู้ขึ้นมาทันทีสำหรับนักวอลเลย์บอลคนนี้บอกเลยว่าอยู่ในรุ่นเจ็ดเซียนของเราเลยกับตำแหน่งตัวตบหัวเสาที่เคยเป็นอาวุธหนักของทีมชาติสหรัฐอเมริกาในอดีตที่ผ่านมาทำผลงานได้ดีมากปัจจุบันถึงแม้จะอายุ สามสิบหก ปีแต่เรื่องของการรักษาร่างกายก็ยังดีแข็งแรงและยังสวยเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนสำหรับหัวเสาคนนี้มีความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตร เรื่องการตีบอลหนักและแรงหวังแต้มได้ตลอดปีนี้ก็ต้องรอลุ้นกันครับว่าฝีมือจะยังคงเหมือนเดิมหรือเปล่า ต้องบอกเลยว่าปีนี้การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก VNL สองพันยี่สิบสาม ดูเดือดอย่างแน่นอนเห็นแต่ละทีมชาติดึงตัวนักวอลเลย์บอลที่เคยอำลาทีมกลับมาอยู่ในทีมแบบนี้อดที่จะคิดถึงทีมชาติไทยของเราไม่ได้เลยครับอยากเห็นรุ่นพี่เจ็ดเซียนสักคนกลับมาช่วยทีมชาติไทยของเราเจเจนุสราต้อมคำว่าไงครับแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยของเราคิดยังไงอยากเห็นเจ็ดเซียนหวนคืนสนามกันบ้างไหมพูดคุยกันได้นะขอบคุณครับ